วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนะฮะพระสมเด็จ ชินบัญชรนะครับ ชินบัญชรนะครับ เป็นรุ่นที่ออกมาก่อนนะฮะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หรือออกมาก่อนรุ่นรวยล้านล้านนะครับนะฮะพระพุทธวันนี้ก็มีมาให้แบ่งปันพี่ๆยี่สิบองค์นะครับ พร้อมกรอบนะครับนะสวยๆเอาไปบูชากันได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งฮะ นี่ฮะรายการที่หนึ่งครับ รายการนี้เป็นโซนนะฮะอ่าแบงค์ฝังฝังแบงค์นะครับ ขวัญถุงเสกของอ่ารวมเกจินะฮะพระอาจารย์ต้อมนี่ฮะ นี่ฮะนี่คือมวลสารเสกจากพระอาจารย์ต้อมนะครับนะอ่าแบงค์ขวัญถุงนะครับนี่แบงค์ขวัญถุงนะมีเลขโค้ดอยู่ด้านข้างนะพี่ชายนะครับไม่ได้จดเลขไว้นะนะนี่ฮะมีเลขโค้ดอยู่นะครับ รายการนี้นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะฮะรายการนี้สวยๆนะครับนะฮะเป็นองค์นำฤกษ์ทุกองค์นะพี่นะองค์นำฤกษ์ทุกองค์นะรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมกรอบนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมกรอบเป็นไทยนะฮะนี่นะครับกรอบไม่เอากำไรนะฮะกรอบไม่เอากำไรพี่นะครับกรอบแบ่งปันให้พี่เท่าทุนนะครับถ้าพี่รับสององค์ขึ้นไปนะฮะถ้าองค์ละสี่ร้อยห้าสิบพี่รับสององค์ขึ้นไปก็จะคิดแค่แปดร้อยบาทพอนะครับกรอบผมเอามาเท่าทุนนะฮะแบ่งปันมาให้พี่เท่าทุนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สองครับรายการนี้นะฮะจะเป็นรายการฝังพลอยเสกหลวงปู่มหาศิลา รายการนี้เป็นรายการฝังพลอยเสกหลวงปู่มหาศิลาครับ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับรายการนี้เป็นอ่าฝังพลอยเสกของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะฮะนะฝังพลอยเสกของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับนี่ฮะรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ครับรายการนี้นะฮะฝังแบงค์ขวัญถุงของพระอาจารย์สุริยันนะครับฝังแบงค์ขวัญถุงของพระอาจารย์สุริยันนะครับนะรายการที่สี่นะครับนะฮะพระของเราเป็นรายการนำฤกษ์นะพี่ชายนะฮะชุดนี้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นนะฮะฝังพลอยเสกหลวงปู่เวิร์นนะครับฝังพลอยเสกหลวงปู่เวิร์นนะครับจัดสร้างเพียงแค่เจ็ดสิบแปดองค์ในโลกนะครับจัดสร้างเพียงแค่เจ็ดสิบแปดองค์ในโลกครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่ห้าครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกรายการนี้ฝังพลอยเสกหลวงพ่อทองหรืออ่าลูกศิษย์สายตรงนะฮะจากหลวงพ่อคูณนะฮะนี่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับนี่ฮะรายการนี้นะครับนะองค์ที่ผ่านมาอ่าองค์ละสี่ร้อยห้าสิบนะองค์นี้แบ่งปันที่สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยพร้อมจะส่งนะครับองค์นี้นะ นี่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้ฝังพลอยเสกพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับฝังพลอยเสกพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับสวยๆนะครับรายการนี้รายการที่เจ็ด สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นรายการลงยาธงชาติแนวขวางฮะ เป็นรายการลงยาธงชาติแนวขวางครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดนะฮะรายการที่แปด รายการนี้นะครับรายการที่แปดเป็นรายการ นะฮะฝังแบงค์ขวัญถุงของหลวงปู่ศิลาครับฝังแบงค์ขวัญถุงของพระหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่เก้าต่อมาครับรายการที่สิบนะครับรายการนี้เป็นโซนเหลืองแสงสีเขียวสีประจำวันนะฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะครับนะครับรายการนำเลิกทุกองค์นะพี่ชายนะเป็นรายการนำเลิกทุกองค์นะครับที่เอามาไลฟ์นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นนี่ฮะ สีชมพูพี่ชายนะรายการนี้เป็นโซนสีประจำวันเกิดนะฮะนะเป็นสีชมพูนะครับเป็นรายการนำเลิกนะครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้แบ่งปันพร้อมกรอบสี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพร้อมกรอบสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายหนึ่งรายการพรีเมียมนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อลายเสือลายไม้จัดเต็มนะครับ นะฮะจะสร้างเพียงแค่เจ็ดสิบแปดองค์เท่านั้นพี่ชายนะโรยจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับนี่หลังชินบัญชรนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่นะครับห้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายพร้อมกรอบนะครับรายการที่ สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามนะครับรายการนี้นะครับเป็นอ่าเนื้อนะครับสีประจำวันนะฮะสีแดงนะครับรายการนี้หน้ากากมหาชนวนมวลสาร นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่ ห้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่ห้าร้อยบาทครับนะงานหน้ากากนะครับ นี่ฮะ สวยๆต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ นะครับ รายการนี้เป็นโซนนะครับเนื้อผงธูปร้อยแปดวัดนะครับปัดง่าเงินนะฮะปัดเงินพี่ชายรายการนี้สร้างเพียงแค่สามสิบเก้าองค์ในโลกนะครับรายการนี้นี่เอาไปพี่ชายองค์นี้แบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาเป็นกรอบสีเงินนะฮะมีมาองค์เดียวพี่กรอบสีเงินมีมาองค์เดียวครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยห้าสิบบาทรายการนี้เป็นอ่าม้วนสารอ่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับ สักครู่นะครับพี่ ใบเอาใบให้นะครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นโซนติดจีวรนะฮะพระเกจินะครับนะเป็นจีวรหลวงปู่มหาศิลาแบบเต็มแผ่น นะครับจีวรหลวงปู่มหาศิลาแบบเต็มแผ่นครับพี่ชายรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยห้าสิบบาทดีครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเหลือองค์เดียวเลยด้วยนะฮะเหลือองค์เดียวด้วยพี่พายนี่ฮะแบบเต็มองค์นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายมาลุยกันต่อนี่ครับมาลุยกันต่อในรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบหกครับ สิบหกนะครับรายการนี้เป็นนะฮะเนื้อสายลุงหรือเปล่าพี่นี่ครับนะรายการนี้เนื้อสายลุงหรือเปล่า รายการนี้สวยๆนะครับรายการนี้เป็นโซนนะครับปัด นี่นะโซนปัดทองนะฮะรายการนี้สร้างแค่สามสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับสร้างแค่สามสิบเก้าองค์เท่านั้นพี่รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาท แบ่งปันให้พี่ๆที่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นโซนสีประจำวันฮะเป็นโซนสีประจำวันครับรายการนี้นะฮะนี่ แบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดรายการที่สิบแปดนะครับเป็นลงยาธงชาติแนวขวางเนื้อขาวสมเด็จนะครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรายการพรีเมียมรายการนี้นะครับเนื้อลายเสือตะกรุดจะเต็มฮะ นี่ฮะตะกรุดจะเต็มรอบเลยพี่ชายนะครับ นี่ฮะโอ้โห ถือว่าสวยเลยพี่รายการนี้นะกรุดจัดเต็มนะครับองค์นี้ปกติเปิดอยู่ที่ห้าหกร้อยแล้วครับโอ้วันนี้แบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยพร้อมกรอบฮะหกร้อยพร้อมกรอบครับพี่ชายรายการสิบเก้าพรีเมียมฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบรายการจองครับเหลือเพียงแค่หนึ่งองค์สุดท้ายเหลือเพียงแค่หนึ่งองค์สุดท้ายรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานผสมแร่เหล็กน้ำพีนะฮะคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลารายการนี้รายการจองครับนะแบ่งปันพี่ที่ สี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งฮะสี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งให้ครับนะโอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะฮะ นะครับวันนี้นะครับนะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ